สวัสดีค่ะทุกคน มาใหม่นะคะ เมื่อกี้น้องๆไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเช็คเสียงก่อน ก่อนที่จะเมาท์มอยให้เทคนิคนะคะ เล่าเรื่องอะไรใดๆต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ ดูซิว่า <laughs> ได้ยินเสียงพี่ไหมทุกคน สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ นาริน สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงพี่ไหมคะครั้งนี้ เมื่อกี้พูดไปตั้งนานนะคะ สุดท้ายน้องๆบอกเออไม่ได้ยินเสียงพี่อิงไม่ได้ยินนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหรือยังคะโอ้ยน้องจอยสวัสดีค่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหม ครั้งนี้ได้ยินเสียงแล้วเนาะ จามจุรีสวัสดีค่ะ ครั้งนี้ได้ยินเสียงพี่ ได้ยินเสียงแล้วค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ โอเค เมาส์เลยแล้วกันนะคะทุกๆคน คือพี่จะบอกว่าเช้านี้นะคะ พี่เอาแบบฝึกหัดให้กับพวกเรานะคะ เป็นแบบฝึกหัด part ที่หกนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ ตอบถูกกันมีนะคะ แล้วก็มีคนที่ตอบไม่ถูกด้วยค่ะ ฟินสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ สอบผ่านไปแล้วแบบว่าไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะ ทีนี้นะคะ พี่จะบอกว่ามันจะมีบางข้อที่พี่มาสังเกตเห็นนะคะ ปกติเนี่ยพี่จะให้น้องๆนะคะ โอ้สวยมากพี่หญิงขอบคุณค่ะ ปกติเนี่ยพี่จะให้น้องๆเนี่ยตอบเป็น part ที่ห้าเนาะ เป็นแบบฝึกหัด grammar สั้นๆนะคะ หรือว่าเป็นคำศัพท์สั้นๆ ซึ่งพี่จะบอกว่าข้อที่แบบง่ายๆเลยอะไรประมาณนี้เนาะ หมายถึงว่าง่ายๆเลยคือใช้เทคนิคได้เลยแทบไม่ต้องแปลอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครจำอ่า suffix ได้จำพวกที่แบบเป็นท้ายคำอะไรอย่างเงี้ย น้องๆก็สามารถตอบได้ง่ายๆ แล้วก็ตอบได้ถูกเกือบทุกคน สมมุติว่ามีคนตอบแบบร้อยคน ผิดแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ พี่ก็ถือว่าเออเกือบเป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยวันนี้พอพี่เอา part ที่หกมาให้พวกเราฝึกทำนะคะ คือครึ่งครึ่งเลยอะที่ตอบถูกแล้วก็ตอบผิดนะคะ ในข้อที่มีลักษณะ grammar ใกล้เคียงกัน เหมือนกับที่พี่ให้น้องๆทำที่เป็นแบบ แบบห้าบทความ พี่ไม่รู้ว่าพอมันเป็นข้อสอบ part ที่หกเนี่ย น้องๆแบบ แอบแบบคิดเยอะขึ้นหรือเปล่านะคะ ประมาณว่าแบบ เอ้ย มันจะง่ายไปไหม ถ้าเราตอบแบบใช้เทคนิคเหมือนเป็น part ที่ห้าอะไรประมาณนี้ คือพี่ไม่แน่ใจว่าตอนที่น้องๆทำเนี่ย น้องๆใช้ความรู้สึกแบบไหน แอบกังวลหรือเปล่านะคะ ในการฝึกทำข้อสอบ ในแบบพอเจอโจทย์ยาวขึ้นและแอบกังวลหรือเปล่า อันเนี้ยคือพี่ก็ไม่ได้แน่ใจนะว่าตอนน้องๆทำเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยวันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเวลาน้องๆฝึกทำข้อสอบ กับตอนที่ไปเจอข้อสอบจริงเนี่ยเราจะใช้อารมณ์ไหนในการทำนะคะ แล้วก็มีวิธีฝึกแบบไหนแอมเวสวัสดีค่ะเฟื่องฟ้าวสานนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะอ่ะทีนี้นะคะ วิธีก็คือมาเอาเทคนิคไปกันเลยนะคะ เวลาถ้าน้องๆฝึกทำข้อสอบนะคะ ถ้าน้องฝึกทำข้อสอบเนี่ย พี่เอาแบบฝึกหัดให้อยู่ในเพจใช่ไหมคะ ให้น้องๆให้เวลาเต็มที่เลยนะคะ กับตัวเองนะคะ ค่อยๆคิดนะคะว่าแต่ละข้อเนี่ยตอบอะไรเพราะอะไร โดยเฉพาะ part ที่หกนะคะ พี่อยากจะให้พวกเราเนี่ยอ่านไปทุกๆบรรทัดเลย แปลไปทีละประโยคนะคะ ห้ามเว้นแม้แต่หนึ่งบรรทัด อันนี้คือเทคนิคของ part ที่หกนะคะ อยู่ๆก็ให้เทคนิค part ที่หก โอเค ห้ามอ่าน เว้นวรรคนะ ต้องอ่านแบบทุกคำเลยอะ แต่ทีเนี้ยการอ่านทุกคำเนี่ย ถ้าเราแปลไม่ได้ทุกคำก็ไม่เป็นไร ให้อ่านแบบข้ามข้ามคำที่เราไม่รู้ไป แต่ก็ให้ตีความเท่ากับเหมือนกับน้องๆรู้คำศัพท์เท่าไหร่ ก็ให้ตีความไปตามนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ลองมโนซิว่าทั้งประโยคนี้เขาน่าจะพูดว่าอะไร คืออยากให้น้องๆเนี่ยใช้เวลาเต็มที่เลย เวลาน้องๆฝึกทำข้อสอบนะ คือใช้เวลาใช้ความคิดของตัวเองนะคะ ลองทบทวนดูซิแบบลองคิดดูว่าถ้าเท่าที่เรารู้มาเนี่ยเราจะตอบข้อไหน เพราะอะไร ในแต่ละข้อน้องๆอาจจะต้องมี เอ่อ อาจจะต้องมี คำตอบให้ตัวเองด้วยว่าตอบแบบนี้เพราะอะไรประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ย พอเรามาเฉลยนะคะ พอพี่แบบเฉลยข้อสอบไปอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเฉลยข้อสอบให้พวกเรานะคะ ก็ตอนเฉลยเนี่ย ให้น้องๆลองดูว่าพอเฉลยไปแล้วเนี่ยตรงกับที่น้องๆคิดไหม หรือข้อไหนที่น้องๆคิดไม่ตรงกันนะคะ ตอบผิดบ้างอะไรบ้าง ก็ให้ดูว่าวิธีที่ถูกต้องเนี่ยตอบยังไงเป็นยังไง โอเคไหมคะ ก็คือวิธีเลยก็คืออันดับแรกเลย เวลาทำแบบฝึกหัดเนี่ยให้ใช้ความคิดเต็มที่ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเวลานะคะ แล้วก็ขอให้เน้นถูกก่อน ในการฝึกทำให้เน้นให้ถูกก่อน ทีนี้เนี่ยพอไปทำข้อสอบจริง เอาแล้วนะคะ เวลาไปทำข้อสอบจริงเนี่ยให้น้องๆคิดคล้ายๆเดิม หมายถึงว่าดูซิว่าเวลาเข้าไปทำในห้องสอบเนี่ย เราเจอข้อสอบลักษณะเนี้ยเราตอบอันนี้เพราะอะไรตอบอะไรเพราะอะไร แต่ทีนี้พี่อยากจะให้ ถ้าข้อไหนที่ไม่มั่นใจ ถ้าข้อไหนที่น้องๆไม่มั่นใจในการตอบเวลาทำข้อสอบจริงนะ ให้ใช้ความเคยชิน จากการที่ฝึกทำแบบฝึกหัดไปตอบได้เลยค่ะทุกๆคน มาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์ก่อน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะน้องๆ ประเด็นนี้นะคะ มา โอ้ยน่ารักมาก มาเจอกันนะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นเวลาวันเสาร์เนาะ วันเสาร์น้องๆก็ยังมาเจอกันอยู่เลย น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ไหนมีใครสรุปสรุปให้กันฟัง อาม สวัสดีค่ะ อามอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ คุณสมเกียรติสวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ก็คือว่าถ้าเราฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำแบบฝึกหัดจากหนังสือตัวเองก็ตาม หรือว่าจากแบบฝึกหัดที่พี่โพสต์ให้ในเพจก็ตามนะคะ ให้น้องๆใช้เวลาให้เต็มที่เลย ใช้ความรู้เท่าที่เรามีทั้งหมดเลย ลองทบทวนออกมาว่าแต่ละข้อเราน่าจะตอบอะไรนะคะ เพราะอะไร แล้วเวลาไปทำข้อสอบจริง ให้ใช้วิธีวิธีคิดนะคะ ความรู้สึก ความรู้สึก ความรู้สึกเดิมนะคะ ในการฝึกทำเนี่ย ลองเอาไปต่อ ลองไปเอาไปหาคำตอบในข้อสอบจริงดูนะคะ อาบอกว่าอยู่ยะลา โห ปลอดภัยแฮปปี้นะ แล้วก็แต่ถ้ามีข้อที่ไม่มั่นใจ เออ แล้วเวลาทำแบบฝึกหัดทุกครั้งนะ ต้องเฉลยละเอียดทุกครั้งนะคะ ดูว่า เอ่อ ทำไมต้องตอบข้อนั้นคิดตรงกันไหมกับเฉลย ทีนี้พอตอนไปทำแบบฝึกหัดจริง อ่า ไม่ใช่แบบฝึกหัดจริง ไปทำข้อสอบจริงให้ใช้วิธีคิดเดิม แต่ต้องเป็นวิธีที่คิดที่เราแบบว่าผ่านการเฉลยมาแล้วนะ คิดตามนั้น แล้วก็ใช้เวลาตามนั้นเลย ไม่เป็นไรเลย คือพี่ไม่ได้ห่วงเลยว่าเราจะใช้เวลามากหรือเวลาน้อย เพราะว่าถ้าเราทำถูกเนี่ย ยังไงคะแนนก็ขึ้นแน่นอนนะคะ คือระดับความเร็วของเราทุกๆคนนะคะ มันจะ มันจะเร็วขึ้นได้จากความเคยชินเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าน้องๆฝึกทำข้อสอบบ่อยเนี่ย แล้วก็เฉลย แล้วก็คิดตรงกับที่เฉลยบ่อยๆ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าน้องๆเจอข้อที่คล้ายๆกัน น้องๆจะตอบได้ไวขึ้น เป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว มันเกิดจากความเคยชินนะคะ แต่มันต้องเริ่มจากการรู้ที่ถูกต้องก่อน แล้วจากนั้นพอน้องๆเคยชินปุ๊บ น้องๆจะทำได้เร็วขึ้น มั่นใจในวิธีคิดของตัวเองมากขึ้น มั่นใจในคำศัพท์มากขึ้น พอไปทำข้อสอบจริงพี่บอกเลยว่า ยิ่งคนที่ได้คะแนนสูงๆนะคะ หรือคนที่ไปสอบอีกครั้งหนึ่งรู้ตัวเองเลยว่าผ่านแน่ๆ คือเวลาทำข้อสอบแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าครั้งนี้เราผ่านแน่ หรือบางทีจะมีคนที่รู้สึกว่าแบบอ่านมาเยอะแล้วแล้วรู้สึกว่าพอไปทำเนี่ยต้องทำได้แน่ๆ รอศูนย์สอบเปิดปุ๊บเนี่ยจะจัดเต็มเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าพอมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดจากการที่เราอ่ะฝึกทำแบบฝึกหัดจนมันเฉลยแล้วมันจำได้แล้วว่าความจริงอ่าข้อที่ถูกเนี่ยมันเป็นยังไงคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยเรารู้เพิ่มขึ้นมามากๆแล้ว มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้น มั่นใจแล้วก็ทำตามความเคยชินเหมือนเป็นทำแบบจิตจากจิตใต้สำนึกไปแล้วอะทุกคนนะคะ เป็นแบบนั้นไปแล้ว แล้วเวลาทำข้อสอบจริงนะ เวลาไปในห้องสอบนะ เราจะใช้ความรู้สึกแบบนั้นเลย ความรู้สึกมั่นใจ ความรู้สึกว่าแบบเออวิธีคิดมันคิดยังไงอ๋อคิดถึงพี่อิ๋งแล้วก็เวลาทำข้อสอบในห้องสอบจริงเนี่ยหลักส่วนใหญ่เลยนะเราจะใช้ความเคยชินในการทำข้อสอบครับจะไม่มีการที่แบบเราเข้าไปนั่งแล้วก็เอ๊ะข้อนี้ยังไงนะข้อนี้ต้องดูยังไงนะ ข้อนี้มันคืออะไรนะเอ๊ะมันคุ้นๆจะไม่มีคำว่ามันคุ้นๆแล้วน้องๆถ้าน้องๆไปเข้าห้องสอบเนี่ยเราน้องๆรู้สึกว่ามันยังมันคุ้นๆน่ะพี่อิงมันคุ้นๆเหมือนเคยเรียนมาถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสผิดสูงมากเราจะต้องแบบว่าแม่นไปเลยชินไปเลยแบบนี้ค่ะมันถึงจะทำให้เราเนี่ย คะแนนขึ้นได้แบบว่าขึ้นแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะคะแนนครั้งนั้นเป็นคะแนนครั้งที่เราจะต้องผ่านแล้วก็ถึงเป้าแน่ๆความรู้สึกจะเป็นแบบนี้โอเคค่ะก็วันนี้เนี่ยตกใจนะคะตอนที่ ดูคำตอบของน้องๆนะคะที่พี่ให้ทำแบบฝึกหัดเนาะ ก็คือว่า พอ พอเอาออกมาแยกมาเป็นข้อข้อย่อยเหมือนเป็น part ที่ห้าเนี่ยน้องๆตอบกันแบบเป๊ะมากแต่ในข้อที่ง่ายในข้อที่ใช้เทคนิคได้นะอันนี้พี่พูดถึงข้อที่แบบไม่ได้ใช้ ความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์เท่าไหร่นะคะแต่พอมาเป็น part ที่หกแล้วเนี่ย คือ ผิดถูกเนี่ยครึ่งครึ่งเลยนะคะทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ดูได้เหมือนกันเออแบบใช้วิธีคิดเหมือนกันเลยอะใช้เทคนิคเดียวกันเลยดังนั้นวันนี้พี่เลยอยากจะมาตอกย้ำพวกเราว่าเวลาทำแบบฝึกหัดนะคะให้น้องๆอะฝึกทำแบบใช้เวลากับมันเลยนะคะแบบ น้องๆรู้เรื่องอะไรนะคะสบายๆเราก็ทำไปเลยแบบนี้ไม่ต้องกังวลว่าเวลาใช้ไปเท่าไหร่แต่ให้ดูว่าทำถูกไหมแบบนี้นะคะแล้วเวลาไปทำห้องสอบจริงอ่ะแล้วเราก็เฉลยเวลาเฉลยเนี่ยฟังให้ละเอียดจากนั้นเราก็จำที่เฉลยละเอียดนั้นไปจำข้อที่วิธีการที่ทำแบบถูกต้องไปแล้วเวลาไปทำข้อสอบจริงให้ใช้ทั้งความรู้ที่เราเคยเฉลยมาแล้วถูกแล้วก็ใช้ความเคยชินด้วยนะคะในการทำข้อสอบแล้วน้องๆจะทำข้อสอบได้มากขึ้นแล้วคะแนนเนี่ยคือเป็นคะแนนที่ถึงเป้าได้ง่ายขึ้นนะคะผ่านได้เร็วขึ้นแน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเดี๋ยวคืนนี้นะคะมาดูเฉลยกันว่า part หกวันนี้ที่ให้พวกเราทำใครที่ยังไม่ได้ลองทำลองไปทำดูนะคะแล้วดูซิว่าถ้าเราทำแบบชิลๆเอาความรู้เท่าที่เรามีเนี่ยลองฝึกทำดูเนี่ยเราจะทำถูกไหมคืนนี้มาเฉลยกันค่ะ บ๊ายบาย